สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมือหนีผ้าท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับมาที่วัดป่าวัดคูบาวัดป่าท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมครับ ไปหาปู นะครับเพิ่นมาอยู่นี่นะครับหลังออกพรรษา นะครับงวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็มาหาครูบา นะครับก็ได้คุยกับปูเพิ่นอยู่ นะครับ ว่าปูเพิ่นมาอยู่นี่ฝันดีบอเพราะว่าภูมิอยู่นี่แห้งนะภูมิแรงเจ้าที่แรง นะครับ เพิ่นก็บอก พอออกอยู่วัดนี่แหละเพิ่นว่าฝันดี ฝันว่าผู้หญิงมาบอกตัวสีแดงเลยแบบงวดที่ผ่านมาหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่แหละท่านผู้ชม นะครับ อ่า เพิ่นเล่าให้ฟัง นะครับ ถ้าตีดีๆนะครับท่านผู้ชม อ่าก็ได้คุยกับ ปูเพนน้ำเพิ่นว่าถ้าตีดีๆถ้าตีก็เป็นสี่ศูนย์สี่นะครับแต่ว่าที่เพิ่นเห็นตัวสีแดงมาบอกตัวสีแดงขึ้นหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเอางวดที่จะถึงนี่ครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้จะพา นะครับพาไปฟังน้ำกันพาไปถามปู นะครับได้ยินเพิ่นว่าฝันแล้วนะครับครูบา นะครับครูบาบอกว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับ ลองไปถามเพิ่นเบิง นะครับหาได้โชคนำเพิ่นนะครับปูเพิ่นมา อยู่ไหมท่านผู้ชมเพิ่นมาจากอุดรนะครับมามาอยู่นี่หลังออกพรรษาท่านผู้ชมเอาเข้าไปหาปูน้ำกันนะครับเพิ่นจะ ว่าจังไดเนาะครับอ่าถ้าเพิ่นบ่นั่นก็จังไปถามครูบาเอานะครับนี่แหละครับผมปูเพิ่นอยู่กุฏนี้ นะครับ ภูมิแห้งนี่ท่านผู้ชม นะครับ พระมาจากสุรินทร์ก็อยู่บ่ได้นะครับพระมาจากสุรินทร์ก็อยู่บ่ได้อันนี้ ปูเพิ่นมาจากอุดร นะครับพาไปถามน้ำกันนะครับผม พาเสาะหาท่านผู้ชมนะครับเพื่อได้โชค ท่านผู้ชมนะครับ นิมนต์ครับปู นะครับ
ในบัตรประชาชนมีที่หู
ครับ
ฝันแบบนี้ฝันเลย
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่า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 
อ้าวนะครับนิมนต์ปูนะครับ
เจริญพรเจริญพร
ข้าน้อยก็มานี่ละ ปูมาขอโชค <coughs> ขอลาภ อ่าท่านผู้ชม นะครับจังหวะนิมนต์ปู <laughs> ไม่ข้าน้อยถาม เออ
บ่บ่บ่อยากเว้าฝันบ่อยากแม่นนะ
มา ครับเอาคือวางงวดที่แล้วคือว่าเห็นเป็นตัวสีแดงเลยปู
โอ้ฝันที่แรกฝันนั่น อยู่เฮือนพุ่นบ่ได้ตีเอาอยู่เฮือนพุ่นเนาะ
ครับ
ฝันว่าโยมอ้ายเสีย
ครับอันงวดได้ปู
ว่าที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วบ่ปูอืม
เสียผู้ที่เราขึ้นไปนะเห็น โยมพ่อกับโยมแม่น่ะนั่งเฝ้าอยู่สองสองคน
ครับ ครับปู
เขาเว้าให้เขาฟังเขาก็ว่าเพราะว่าโยมอ้ายหกสิบนะ
ครับ
ก็มันพูดบ้านเลขที่พูนเนาะบ้านเลขที่มันสี่สิบสามเนาะ
ครับ
สี่สิบสามทับสี่
สี่สิบสามทับสี่ และที่เห็น
หมู่หมู่สี่นะ
เห็นที่ว่าปูฝันอยู่นี่ที่ว่าได้ตัวสีแดงๆเนี่ยฝันว่า
ตัวแดงๆน่ะฝัน ฝันก่อนหน้านั่นน่ะนะ
อืมฝันอยู่นี่มันบ่ปู
ฝันอยู่นี่แหละแต่ว่า
ครับ
ฝันว่าโยมอ้ายเสียน่ะมัน ใกล้มือสิออกแล้วเนาะฝันเนาะ
โอ้บ้านเลขที่สี่สิบสามทับสี่
แม่น
อืม
ว่าเขาเพิ่นยังกวงเราว่าหกสิบว่าอ้ายอายุหกสิบว่าซั่น
ครับ ครับ
บ่ได้คิดพ้อบ้านเลขที่พุ่นแล้ว
ครับ
มันไปออกใส่บ้านเลขที่พุ่นเนาะ
อ่า ไอ้ฝันว่าได้ตัวแดงๆนี่ฝันว่าจังไดกับปูฝันว่าเขาจะมาบอก
ฝันว่าหญิงเขียนให้
เขียนให้
แม่น
ครับ
มาเขียนให้ว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งว่าซั่น
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
แม่น
โอ้ออกสี่ศูนย์สี่เอยออกศูนย์สี่สี่
อืม
โอ้ถ้าพูดตีแล้วคนเขาจะไปตีสี่ศูนย์สี่ที่ปู
ว่าบ่รู้จักตีแล้วเนาะ
เอา
รู้จัก
<laughs> เห็น เห็น มารอบนี้เห็นผู้บานว่าเอาเพิ่นฝันเลยเด้อว่าซั่นไปถามเพิ่นเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าฝันแล้ว
ฝันก็ได้ตัวเดียวกันนั่นแหละกับเพื่อนนั่นเพราะว่าเพื่อนนั่น
อืม
ฝันยังก็เว้นเพื่อนนั่นน่ะว่าได้สองเจ็ดเนาะ
ปูฝันมาจังไดปู
ก็ฝันว่าเขาบอก
ผู้
งวดนี้ สองเจ็ดเด้อเขาว่าสินะงวดนี้เนาะ
อืมบอกเป็นตัวเลยบ่ค่ะ
มาบอก
ก็บอกเป็นตัวนะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะปูแม่น
ผู้ชายเด้เสียงผู้ชายผู้ชาย
เสียงผู้ชายมาบอกบ่ปู มาบอกย่ำคืนบอกอยู่กุฏนี่บ่
ย่ำขึ้นแล้วบอกอยู่กุดนี่แหละ
อืม
อืม
พอดีกับเพื่อนนั่นก็ ตกมาย่างเว้นมาเพื่อนนั่น จะรูดฝันก็เลยย่างว่า มาหาฝันย่างเว้นเพื่อน
ครับ
ว่าได้แล้วเลขได้แล้วสองเจ็ดเอาตัวเดียวกันตัวเลยว่า
เอาแต่ที่เพิ่นเพิ่นให้ผมคือเป็น หนึ่งหก
มันตามเลขเก่าเพิ่นเมื่อก่อนเพิ่น
อืม อืม
เพราะว่าเลขใหม่นี่ที่ฝันนำกันนี่ ได้สองเจ็ด
อืมมาบอกได้ยินได้ยินชัดเล่นบ่
โอ้ก็ยินสั่นเลยสวดผมว่าคือมาก็เขียนไว้เนาะ
อืม ตัวเดียวเลยติปู อืม
สองผู้นะ
อันนี้ก็ปู
จะได้สองตัวผู้นะ
ได้สองตัวตัวใดอีกปู
สองเจ็ดกับสามหก
สองเจ็ดกับสามหก
อืมตื่นขึ้นมามัน มักจดไว้อยู่เนาะอย่าอย่ามันลืม
เขาเขาเขาบอกเป็นตัวนี้เลยบ่ปู
บอกเป็นโตเลยแล้วเนาะอยู่นี่
อืม
ว่าที่บ่เคยฝันจังซี่เถอะว่า อยู่ดอยก็บ่ฝันจังซี่เถอะเด้แต่ว่ามาอยู่นี่ฝันเป็นโตเลยนี่
อืม เอาพุ่มอยู่นี่แห้งอยู่ดิปูจังว่า
ว้าแห้งแล้วเนาะ
อืม ครับ อืม
จอกระแจมันอยู่บ่ได้เลยอยู่นี่
เออแม่นอยู่ปู เอาจังว่าขะหน่อยเลยว่าเอา มาถามปูกันนะท่านผู้ชมนะครับผม เออ จังว่ากับมาหลายรอบอยู่ก็เห็นปูก็ได้คุยกับปูอยู่ท่านผู้ชมปูไว้ยังท่านได้ฝันดอกอ่าถ้าฝันแล้วจะบอกปูว่า
อืม
<laughs> งวดที่แล้ว
เออ
เสียดายบ่ได้มาถามปูถ้าถามเนี่ยโอ้เพิ่นก็จะตีได้อยู่ที่ปู
อืม
มาเขียนให้ตัวสีแดงเลยติไอ้ผู้หญิงนะที่ฝันว่าผู้หญิง
โอ้ก็สีสีแดงเลยเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่เขียนให้
อืมผู้หญิงละคันตีผู้หญิงกับน้ำสีเนาะ
น้ำซีเหรอคะ
คันบ่าวเฒ่าได้มาหาก็จะตีให้อยู่ดิหนึ่งกับสี่เอ้าหาผู้ใดหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสี่ศูนย์สี่สิแม่ปู
ก็ว่าเขาเขาเจ้าฟังอยู่เขาเจ้า
ครับ
เขาเจ้าก็
พอ
บ่ได้ว่าตีจังซั่น
พอกว้างเพิ่นเว้าสู่ผมฟังอยู่ครับผมเพิ่นว่าโอ้ยปูฝันได้คักว่าซั่นปูบอกมาสามตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าปูฝันเห็นตัวสีแดงผู้หญิงมาเขียนให้ว่าซั่น
อืม อืม แต่ในใจก็มักเลขเบิ้ลแล้วเมื่อกี้
งวดเมื่อกี้ที่ปู
อืม
อืม
เพราะว่าฝันโยมอ้ายก็แล้ว
อืมแต่ว่างวดนี้ผู้ชายมาห้องบอกมามาเว้าเสียงดังบ่เรียงไหนปูหรือเขามามาบอกจังได
ผู้ชาย ก็มานั่งคุยกันสิแล้วเนี่ยก็นั่งคุยกันนี่แหละเขาเขาว่าสองเจ็ดกับสามหกอย่างว่านี่ซั่น
อ่า ครับ สองเจ็ดกับสามหก
แม่นเขาก็สิความหมายมันสิล่างบนตัว
อืมมาปูเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้บอกสามตัวงวดนี่
บ่เลยแม่ยิ่งบ่มาม่วน
บ่ อืม
มาผู้ชายมา
ผู้ชายมาอืมเอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ
อันนี้แหละฝันก็ได้
ปูนี่ปูมาจากอุดรบ่ปู
นะอุดรนะ
อืมเอาปูว่าเอาชื่อว่าปู่กองบ่ปู
อืม
ครับ
ปู่จะมาจำพรรษาอยู่นี่เลยบ่ค่ะปู่
อ๋อฉันเนี่ยเพราะว่าเขาม่นอยู่นี่เลย
โอ้ค่ะ
ปู่กองกองสิบ่ปู
อืม
<laughs> เอา
บ่แล้วกอไก่ออ่างงองูซื่อเนาะ
งองูอ่า เอานะครับท่านผู้ชมปู่กองนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนใส่ไม้ท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนปูว่ากอไก่วางงองูนะครับผม
อืมอืม
ปู่กองจึงสีปูว่า
นั่น แม่น
นะครับสองเจ็ดครับนั่นก็ปู
สามหก
เอาท่านผู้ชม
ตัวนี้มันตรงกัน
สองเจ็ดนี่บ่ครับผม
แม่น
อืมนี่ปูว่ากองต้องกอไก่ออ่างงองูเด้อบ่าวเฒ่าเลยเขียนให้ใหม่ท่านผู้ชมเอานะครับนี่
คือตามบัตรประชาชน
หาเพิ่นให้โชคเนาะปูเนาะ
นั่นแหละแต่ว่า
ภูมิอยู่นี่หาเพิ่นให้โชคสองเจ็ดกับสามหกท่านผู้ชมนะครับหาผู้ใดมักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับอ่าผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยหน่อยคู่กันนี่แหละครับสองคู่
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มันย่านเขาเรียกดังเลย
นะครับ ท่านได้ดังดอกปู
เพราะว่าหาลอตเตอรี่ว่านเขามาบ่มีเลย
นี่ แสดงว่าลอตเตอรี่บ่ค่อยมันมันหน่อยเจ้าปูถ้าออกไปข้างนอกหรือข้างนอกเนี่ยมีอยู่สองเจ็ดกับสามหกนี่นะครับยังท่านได้ดังดอก ปูว่าหาไว้เลย เสียงคุยเสียงคุยกันที่ปูผู้ใส่
ถ้า เออก็มานั่งคุยกันนี่แหล้วบอกงวดนี้
อืม นั่งคุยกับปูนี่
แม่น
อืม
งวดนี้สองเจ็ดเด้อซั่นกับสามหกว่าซั่น
อืม ครับ
อืม
ก็เลย ตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้โลดแล้วเนาะ
โอ้โอ้ท่านผู้ชม เพราะว่าภูมิอยู่นี่แห้งเด้อืม ภูมิอยู่นี่ภูมิแห้งท่านผู้ชมอืม
เนี่ยว่าบวชใหม่อยู่ยากนี่
ครับผมอืม
แข็งแข็ง
แข็งอืม
อืม
จังว่าบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมก็เลยนะครับ ถาม ครูบาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นเอาลองเข้าไปถามปู่เพิ่นเบิ่งเด้อว่าซั่น นะครับก็มาก็ได้คุยกับปู่อยู่ครับปู่เพิ่นว่าถ้าฝันก่อน เดี๋ยวเราเอาถ้าฝันแล้วบอกข้าน้อยนะฮะข้าน้อยได้โชคได้หมานนำ
อืม
<laughs> แล้วปู่ นี่แหละครับ
เออแต่ถ้าได้เท่านี้แล้วฝันก็ได้
อืม สองเจ็ดกับสามหก นะครับเอาสองคู่แขนแขนนี่ละ อ่า นี่ครับผม อืม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอานะครับท่านผู้ชมหาได้โชคนำปูแคปหน้าจอนะครับ สองเจ็ดกับสามหก นะครับ หามักก็ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ฝันมานั่งคุยกับปูเล่นมาครับปูไส้
แม่น
เอากราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม อ่าขอบคุณท่านผู้ชมครับเอาพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สาธุค่ะขอ